คุณผู้ฟังอยู่กับสาวขี้ดื้อนะคะ กับรายการเพลงเพื่อสุขภาพ กับสารสกัดเปลือกมังคุดแซนนิวค่ะมื้อนี้สาวขี้ดื้อสิพาไปหูจักกับพี่ยาวนะคะซื้อจริงเพิ่นซื้อหยังแล้วจังใดเพิ่นจังใดมาหูจักสารสกัดเปลือกมังคุดแซนนิวของเฮาเพิ่นซื้อกินเองหรือเพิ่นซื้อไปให้ผู้ใดกินเฮาไปหูจักกับพี่ยาวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ซื้อเหรียญว่าพี่ยาว
ครับชื่อจริงชื่อศิวกรครับนามสกุลหวานใจครับ
ค่ะ
คนมณสวง
หวาน อยู่บ้านหน้าซวงนะคะ
ครับอำเภอเดช
หูจักสารสกัดเปลือกมังคุดเฮาได้จังใด
หูจักหมู่แนะนำให้ครับร้านบุญทรงอยู่น้ำยืนชื่ออ่าง
ค่ะ ไอ้ โอเสียอางร้านบุญส่งเจริญ
ครับ
ไอ้ซื้อไปกินเองหรือว่าซื้อไปให้ผู้ใดกิน
ซื้อไปให้พ่อเพราะว่าพ่อเราอายุหลายแล้วเรามีอาการแบบปวดขา
อืม
ปวดขาแล้วก็กินข้าวบ่ได้นอนบ่หลับแล้วก็ตานี่ก็ฝ้าฟางแนมบ่ฮู้เลยระยะ2-3 เมตรนี่เบิ่งบ่ฮู้ว่าเป็นไผเลยนะครับ
ค่ะ เพิ่นเป็นต้อแม่นบ่คะ
ครับเพิ่นเคยไปหลอกมาแล้วสองเทื่อ
สองเทื่อ
ระบาดนี่สิไปหลอกอีกพอดีทางโรงพยาบาลสัมประสิทธิ์เนี่ยบอกว่า
ถ้าลอกอีก
หลอกแล้วสิบอดเลย
แยมไปเห็น โอ
ก็เล้ยลูกหลานเลยบอกว่าบ่ต้องสั่นก็พยายามตัดแว่นตัดหยังให้ก็ซอยได้ระดับหนึ่งอะนะ
เราเนี่ยเห็นมันล่างๆในบ่คะที่แรกเลยก่อนสิกินน้ำเปลือกมังคุดอ่ะ
เห็นอยู่แต่บ่ฮู้ว่าเป็นไผระยะ2-3 เมตรนี่เห็นอยู่เห็นแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดย่างมาจังซี่นะ
โอ้แล้วกินไปจักขวดคะ
กินไปสองขวดกว่าขวดที่สามสิเบิดแล้ว
ขวดที่สามสิเมิดแล้วอาการเป็นจังไดแน่
อาการก็คือเราหนึ่งเราว่าเรากินข้าวบ่แซ่บเราก็กินข้าวแซ่บจนตกใจเจ้าของตอนนี้
โอ
ว่ากินข้าวแซ่บนอนหลับ
้ นอนหลับค่ะ
แล้วก็ขานี่ก็บ่ค่อยปวดค่อยหยังแล้วนะ
ค่ะตาเดี๋ยวคะ
ตาเราก็แนมเห็นแล้วได้ว่าผู้ใดย่างมาระดับจากที่ว่าแนมเห็นอยู่แต่บ่ฮู้ว่าไผตอนนี้ฮู้แล้ว
โอ้ ฮู้ว่าผู้ใดย่างมาแล้ว
ฮู้ว่าลูกชายหรือลูกสาวหรือลูกหลานหยังเราสิฮู้แล้วนะ
อื คุณพ่อที่เว้านี่อยู่บ้านใดคะและบ้านเลขที่เท่าใด
อยู่บ้านเลขที่63หมู่7บ้านนาสวงอำเภอเดช
อยู่บ้านนะ จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ อุบลเฮา
พี่เหย้าในความรู้สึกของพี่เหย้าพี่เหย้าคิดว่าสารสกัดเปลือกมังคุดแซนนิวนี่มันดีจังไดคะ
ดีจังไดอธิบายบ่ได้แต่ว่าเฮาไปให้พ่อให้แม่กินแล้วเพิ่นเป็นจังซี่เฮาก็ต้องยอมรับว่าดีอีหลีเพราะว่า
มันดีดี
ถ้าเป็นคนอื่นเว้าผมก็บ่เชื่อ
บ่เชื่อนอกจากเฮาสิลองด้วยตัวเอง
บ้านนี้มันถือกับพ่อของเฮาเฮาอ้าวสุดยอดตัวนี้ผมก็ดีใจว่าเออก็ดีแล้วเพราะว่าเคยแต่ก่อนเคยเอาเป็นน้ำผลไม้คือกันนี่แหละแต่ว่าบ่เอ่ยยี่ห้อหยังนะเคยเอาไปให้กินก็หลายแล้วบ่แม่นบ่เคย
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
จนเอาไปเราบ่อยากกินเลยตัวนี้ตัวแซนนิวนี่
เราว่าอู้ยเคยกินแล้วมันบ่เซาคือเก่านั่นล่ะเราว่า
เราชี้ให้เบิ่งขวดกองอยู่เลยอยู่
<laughs> ได้
<laughs> เบิด
เกือบได้เป็นรถ10เป็นรถ10 ล้อเลยเนาะ
โอ้ยยังว่าบาดนี้พอได้กินตัวนี้ปุ๊บเรายอมรับเลยก็โทรคุยเดี๋ยวมื้อแลงสิเขาไปหาเราอีกอยู่
ค่ะถ้าสมมติว่ามีแฟนเพลงเขาสนใจว่าเป็นโรคเดียวกันกับ คุณพ่อของพี่ยาวเนี่ยเขาอยากจะโทรมาให้พี่ยาวให้ความแนะนำเขาหรือว่าอยากให้ไปส่งน้ำเปลือกมังคุดนี่ยินดีบ่คะ
ยินดีครับยินดีครับ
เบอร์โทรของพี่ยาว
ครับเบอร์โทรของผมก็0852418905ยินดีครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนมีร่างกายแข็งแรงแล้วก็พ่อแม่เฮาสิได้แข็งแรงเฮาก็มีความสุขนะ
แม่นค่ะ ค่ะชักชวนคนทางบ้านมา
เพราะว่าหยังเฮาพยายามซื้อให้พ่อแม่เฮากินเฮามีเงินให้พ่อแม่เฮาก็บ่มีความหมายดอกถ้าร่างกายเราบ่แข็งแรงแม่นบ่
แม่นบ่คะ
ที่นี่เฮาให้สุขภาพเราแข็งแรงเราก็เฮาก็มีความสุขเราก็อยู่ดีมีแรงอยู่เฮาไปโดนๆนี่นะเพราะว่าราคาส่ำนี่ถือว่าบ่แพงเลย
แม่น ค่ะอ้ายซื้อไปเท่าใด3 ขวดจักบาท
ผม 3ขวดนี่1,000 กว่าบาทละจำบ่ได้แล้วนะ
3 ขวด 1,100 บาท
ประมาณนั้นแหละครับ
แม่นบ่คะ
ครับ
ค่ะถือว่าบ่แพงมื้อนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับพี่ยาวที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับญาติเพลงได้รับรู้กันนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ